เปิดโปรไฟล์ เอเมแกน อมิทิรกา ที่นักธุรกิจสาวสวยมาร์เก็ตติ้งไฟแรง เมื่อสนิทกับเข็ม รุจิราไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่สวยเป็นนักธุรกิจสาวที่มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงที่มากมายแถมก็ยังเป็นผู้เบื้องหลังการความงามสังคมและอย่างสาวเอ็ม เอเมทิกา ธมทาสนากุล หลายๆคนอาจจะไม่เคยคุ้นชื่อของเธอมากนัก แต่เรื่องของเธอนั้นเป็นไฮโซสาวที่ไม่ค่อยได้ปรากฏตัวตามหน้าสื่อเท่าไหร่ แต่ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทของพี่น้องเอเอเวสลินโย เข็มโยโยดินดี และเข็มสุจิราอีกด้วย เธอนั้นเป็นนักธุรกิจบริหารอมทรัพย์ไกลในอีกหนึ่งคนในเรื่องการศึกษาไม่ธรรมดาเพราะว่าเธอนั้นเรียนจบจากมหาวิทยาลัยมหาวิทยาศาสตร์ และเคยทำงานตำแหน่งเป็นผู้บริหารของ บี บี และนิคคลินิก และซึ่งก็มี บุกกี้ บุกกี้ธนารสน้องสาวของเป๊กสัณชัย และเป็นเจ้าของจึงทำให้เอ็มเมทริกา รู้จักกับนักแสดงสาวธัญเรศและเซนตอนนี้คนสำคัญก็คือบีบีนิกที่ได้แค่ด้วย หลังจากที่เอ็มแต่งงานกับอดีตสามีอย่างพิศกรภูมิโยธิน ทางด้านเป๊กสัณชัยก็ได้ไปให้เกียรติและมาเป็นพิธีงานเลี้ยงฉลองมงคลของเอ็มเมทิกาด้วยและถือว่าเป็นคนหนึ่งที่สาวนักธุรกิจที่มีดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆเลยล่ะค่ะ